สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ หวัดดี FC สู่ผู้สู่คนนะคะ ค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ 12 นะคะวันที่
12 ครับผม
12 มื้อฮื้อนะคะแม่ครูก็สิพา FC สายบุญไปร่วมบุญนำกันนะคะมื้อนี้ก็
ครับผม
มี FC นะคะ คุณชาติชายถวายน้ำนะคะเพิ่นก็ถวายพวงมาลัยนี่เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะเพิ่นฝากมานำแตงโมนะคะพร้อมกับโรงทานน้ำเต้าหู้
ครับผม
พร้อมกับมาถวายปู่ปัจจุปัจจัยร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะคะ สวยงามเนาะค่ะพวงมาลัย ดอกมะลิเทิงดาวเรืองนะคะสวยนะคะ
ครับผม
แตงโมเพิ่นเป็นธุระให้นะคะ
ครับ
งามงาม ก็พร้อมกับคุณแม่ย่นเนาะค่ะแม่ย่นเพิ่นแม่ครูเพิ่งอ่านไลน์นะคะเพิ่นก็ทำบุญนำสองวัดนะคะ
ครับผม
ก็ถือว่า อนุโมทนาสาธุบุญไปนำเพิ่นนะคะ น้ำแข็งมาติเหียน แม่นบ่
อืม
เออน้ำแข็งเพิ่น เออน้ำแข็งเพิ่นมาส่ง นี่ล่ะค่ะบางเที่ยบางที่นี่ ก็มันก็หลายผู้หลายคนเนาะค่ะเพิ่นร่วมบุญมาก็มีเป็น
ครับ
คือจั่งคุณเอมมี่จั่งซี้นะค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพนะยิ้มแต่ว่าของอาจจะมามื้ออื่น
ครับผม
มีน้ำมันพืชมีรสดีนะคะเพิ่นก็ส่งภาพมาให้เบิ่งแล้วส่งรูปมาให้เบิ่งเรียบร้อย
อ๋อ ครับผม
ค่ะมันก็นี่ล่ะผู้ละเล็กละน้อยไปเนาะค่ะร่วมบุญไปผู้เป็นน้ำปลาก็มีผู้เป็นโรงทานปลาทูก็มีมื้ออื่นก็โอ้มื้อฮื้อนะคะวันที่14ก็แม่เตียงเพิ่นก็สิเฮ็ดขนมจีนไปนำเนาะค่ะก็เลี้ยงทีมงานเรานี่ล่ะค่ะเพราะว่า
อ๋อครับผม
FC ผู้ใดไปร่วมก็ได้กินนำกันเนาะค่ะถือว่าเป็นโรงอาหารก็ว่าได้
ครับ
ค่ะแล้วก็มีแนวแจกแนวแถมผู้ใดได้ไปร่วมบุญนำบ้านโปรยทานเรียบร้อยเนาะค่ะหรือว่าฟังพระเพิ่นให้พรเรียบร้อยถวายต้นผ้าป่าแล้วเราก็ได้เพิ่นก็สิมีน้ำปลามีปลาทูจั่งซี้น่ะค่ะแกงนะคะน้ำมันพืชรสดีจั่งซี้
ครับผม
นะคะเดี๋ยวแม่ครูก็ให้ทีมงานจัดให้นะคะสำหรับคุณเอมี่งวดก่อนเพิ่นก็เฮ็ดมา กับวันที่15นะคะวันที่15แม่ครูก็สิแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะมื้อให้ว่าต่อกันเลย14 15นะคะ14 15เพราะว่ามันจั่งสิได้ยาวไปเลยยอดผ้าป่ามันสิได้ตรงกันบ่ค่ะรอฟังนะคะ
ครับผม
สำหรับแม่ครูสิจุดธูปในวันที่14นะคะที่วัดป่าศาสนุบลวรารามปู่เราเรียกให้เรียบร้อยแล้วเด้อธูปก็ได้
ครับผม
<laughs> รอเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวยิ้มกับแตงโมเพิ่นสิไปถ่ายให้ดอก
อืม ครับผม
ค่ะเพิ่นก็สิไปถ่ายหม้องแม่ครูจุดธูปหม้องน้ำตกปู่ตาฉายา เกตแปดเด้เนาะน้ำตกปู่ตาฉายาเกตแปดนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็หน้าฝน
ครับผม
หน้าฝนแล้วก็สำหรับคนที่บูชาเหรียญนำปู่นำแม่ครูเนาะค่ะ
ครับผม
อาจจะล่าช้าแด่ เทิงฝนตกแด่ เทิงผู้ส่งนั่นน่ะค่ะ
ครับผม
เขาก็บ่ทันส่งก็มี แต่ว่ารายชื่อรายนั่นก็ส่งเข้าไปแล้ว ใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นว่าบุญบ่หลายบ่ได้ดอกติ ผู้ลางคนเพิ่นบอกจั่งซี้
<chuckles>
คือนานได้แท้จั่งซี้น่ะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าแม่ครูก็ส่งให้น้องหญิงเนาะค่ะ มันก็อาจจะสะดุดก็มี หาลางเทื่อแม่ครูก็ได้ให้น้องเขาส่งให้ใหม่
ครับผม ครับ
แล้วก็ถึงมันอาจจะล่าช้าจักหน่อยเฮาก็รอฟังเบิ่ง
เพราะว่า น้องหญิงครับ เทิงว่าถ่ายละคร
ค่ะ หลายอย่างค่ะ
ครับผม
น้องหญิงก็ได้รับผิดชอบหลายอย่างช่วง
ครับ
ก็เทิงไปอยู่ดอก แกก็ไปเบิ่งอยู่ว่ารายชื่อมีอยู่ ใจเย็นๆ แม่ว่าซั่นว่า รายชื่อมีอยู่ เข้าไปเบิ่งแล้วเขาก็ว่าบางทีมันอาจจะตกค้าง ผู้ลางคนไปแล้ว เขาโทรบ่ติด เขาก็ติดแต่บ่มีผู้รับ เขาก็ได้เอากลับมาแม่นบ่
ครับ สมมุติว่า
ก็เริ่มใหม่อีกเด้บัด
สมมุติว่าน้องหญิงส่งให้ไปเกินสิก็ส่งคืนมาก็ได้ครับ คันบ่บูชาต่อ
ค่ะ แม่นคันเกินก็ส่งคืนมาก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าแม่ครูก็ผู้นี้ทักมาว่าบ่ทันได้ แม่ครูก็ส่งให้น้องหญิงอีก บัดนี้สองมื้อบ่ทันได้เพิ่นก็ส่งมา
ครับผม
แม่ครูก็ส่งไปเป็นเทื่อที่สามก็มี
ครับผม
<laughs> นี่แหละค่ะ บางเทื่อบางทีแม่ครูก็บ่ได้อันนั้นผู้เดียวเนาะ
ครับ
ก็ให้น้องหญิงซอยจั่งซี้นะค่ะ เพิ่นก็
ค่ะ บางเทื่อเหรียญมันยังบ่ฮอด FC ทักมา เฮาก็ส่งไป
คือเฮาคิดว่ามันบ่ฮอด เฮาคิดว่าลืมส่งจั่งซี้ ห่าเทื่อแม่ครูได้สองเทื่อว่าซั่น
ค่ะ
ผู้ลางคนได้สองเทื่อ เพิ่นส่งมาให้เบิ่งเนาะ ได้สองเทื่อเพิ่นก็บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวบูชาอีก แสดงว่าปู่เลาให้บูชาอีกว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ เนาะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะครับเนาะ
เป็นโชคดีของเฮาแต่ว่าบูชาไปงวดก่อนก็มีคนโชคดีหลาย
ครับผม ครับผม
ค่ะ เพราะว่าบางคนก็บ่ทันฮอดมือเนาะ
ครับ
บางคนเพิ่นก็อธิษฐาน เพิ่นว่า โอ้ย แต่ว่าปู่มาผู้ข้าก็ได้โชคแล้ว บ่ได้โชคมาแต่โดนแล้ว สี่ห้างวดว่าซั่น
ครับผม
บัดนี้บูชาปู่ตาไป อันเพิ่นมาฮอดพอดี บ้านเลขที่ผู้ข้า ผู้ลางคนไปตรงบ้านเลขที่เพิ่นก็ได้เด้
ครับผม
ได้อาหารกลางวันจั่งซี้ก็ได้
ครับผม
ค่ะ เพิ่นว่า โอ้ เป็นจั่งบุญว่าเพิ่นแต่งขันห้ารับเนาะค่ะ
ครับ
ผู้ลางคนก็บ่รู้จักว่าเฮ็ดจั่งใด เฮาจั่งซี้ก็ได้ เฮาสมมุติว่าเฮามีพวงมาลัยจั่งซี้เนาะ ยิ้ม
ครับผม
คันอยู่ในเมืองเฮาบ่มีขันห้าจั่งซี้นะ
ครับ
อันนี้เฮาเอาขึ้นฮ้านก็ได้ แล้วเฮาเอาเหรียญปู่เนาะค่ะ เอาเหรียญปู่ก็อธิษฐานนี่แหละค่ะ อธิษฐานปู่ตาเอ้ย มาอยู่มาค้ำมาคูณลูกหลาน แคล้วคลาดภยันอันตรายเด้อ ทำมาค้าขึ้นจั่งซี้
ครับผม
ให้ทำมา
อธิษฐานเนาะครับ
ค้าขายให้ลูกหลาน ให้บรรลุ ให้ลุล่วงไปด้วยดีจั่งซี้นะคะคือคำอธิษฐานเฮา
ครับ
อันใดดีเฮาเว้าเอาเนาะค่ะ เพิ่นก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่นำเฮาเสมอล่ะ เพียงแต่ว่าเฮาสิ อธิษฐานแบบใดนะคะ
ครับผม
คือแม่ครูแขวนอยู่เนี่ยค่ะก็เป็นเหรียญเงินนะคะ เป็นเนื้อเงินค่ะสำหรับเนื้อเงินมันหมดนะคะเนื้อเงินหมดแต่ว่าซุมทองแดงทองเหลืองก็ดีคือกันนะคะทางหลังก็มียันต์ค่ะนี่ล่ะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ พุทธคุณอันเดียวกันครับผม
ค่ะพุทธคุณอันเดียวกันหมดเพิ่นสวดให้คือกัน
ครับผม
สวดทำพิธีคือกันหมดเนาะค่ะเพียงแต่ว่าเราอยากได้เนื้อนั้นเนื้อนี้เนาะแม่ครูก็เอามาเก็บไว้ว่ามันว่าบ่มีไผสิพอสิอยากได้นำ <chuckles> แม่ครูว่ามันแพงแม่ครูก็เลยเฮ็ดมาน้อยอะนะ
ครับ ครับผม <chuckles> ครับ
ค่ะอันนี้ก็พอเราบูชาได้เนาะ
ครับ
ก็พอได้เฮ็ดได้สร้างนี่ล่ะแม่ครูก็พอได้ไปเฮ็ดไปสร้างทางวัดวาอารามนั่นล่ะค่ะพอได้ตื่มกันเนาะ
ครับผม
พอได้เป็นว่าได้เป็นจุดยืนให้ลูกให้หลานได้มีแนวเหนี่ยวรั้งในหัวจิตหัวใจเราจั่งซี้นะยังมีปู่จั่งซี้น่ะค่ะยังมีปู่โอ้ปู่มาอยู่นำผัดโชคดีผัดว่าปู่มารักสงรักษาแคล้วคลาดภยันตรายนี่ล่ะค่ะมันก็เป็นกำลังใจอีกกำลังใจหนึ่ง
ครับผม
ค่ะที่ให้ลูกหลานได้ยืนหยัดได้ก็แม่ครูก็อยากให้ลูกหลานปู่ทุกคนนั่นล่ะค่ะให้สมความมุ่งมาดปรารถนาให้ได้ทุกคนเนาะค่ะ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้คุณชาติชัยถวายน้ำ
ครับ
ค่ะเพิ่นนั่นปู่เลายกขันขึ้นแล้วบอกว่ายิ้มวางเลยค่ะ
ให้คุณชาติชายถวายน้ำ 19 แพ็ก
19แพ็กคันมันบ่พอให้ถวาย91ว่าจั่งซี้ติ
ครับผม ครับ คันมันบ่พอ คือถวาย 91 ว่าจั่งซี้ล่ะครับ
เออคัน19มันน้อยให้เอา 91ระว่าจั่งซี้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วเราบ่แม่นว่าตัวเดียวติกับ16น่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็มีสองตัว
<chuckles>
<chuckles> 19 16 มีแค่นั้นที่ปู่เว้าปู่เลาก็บ่เว้าหลายนะคะ
ครับ ครับแล้วก็ท้วงว่าถั่วงอกครับไปวัดครับผม
อืม โอ้ โอ้
ถั่วงอกคือมักแท้ อัน 16 อะสิบ่ออกอีหลีติ
เออ
จั่งซี้นะครับ อะฮะ
เออโอ้เพิ่นท้วงว่าท้วงเสี่ยถั่วงอกหั้นน่ะเสี่ยอรุณเพิ่น
ครับ ครับ เสี่ยอรุณครับ <chuckles>
<laughs> คือมักหลายแท้16 มันสิออกติปู่ว่าจั่งซี้ติ
ครับ ครับ ครับผม <chuckles>
เออนี่ล่ะเราก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าแม่ครูก็ไปหยิบจับไว้แล้วแล้วก็ไปสั่งไว้ก็มี19มี97 98 90เนาะค่ะ
อื
เล่นละเก้างวดนี้แม่ครู
ม ครับผม สา
ค่ะ
ธุ ๆ ครับ
ค่ะแต่ว่า16ก็ถิ้มบ่ได้เฮ็ดจั่งใดก็ถิ้มบ่ได้แม่น16เนาะค่ะ 16 61เนาะค่ะว่างหั้นเราซื้อคักหลายยิ้มซื้อ16ซื้อหลายอีหลี
ครับผม <chuckles> ครับ ครับ <chuckles>
<laughs> ซื้อ16ให้แล้วกลับกับ 60ปึ้งเท่านี้แต่ว่ามันบ่สองมันบ่เป็นเลขท้ายสองตัวเนาะ
ครับ ครับ แม่ครู ครับ แม่ครูไปดึงลอตเตอรี่หลายดีครับ 60 ครับ
เออแต่ว่าหั้นมันเป็นเลขท้ายสองตัวสิได้หลายนะคะ
ครับครับผม
แต่ว่าก็ได้พอสมควรก็ถือว่าดีปู่เพิ่นช่วยเนาะค่ะ
ครับผม
ช่วยให้แม่ครูได้เฮ็ดต้นผ้าป่าไปร่วมเฮ็ดร่วมสร้างทางวัดนำเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าศาลา เพิ่นเอิ้นศาลารับรองเรือนรับรองน่ะค่ะยาม
ครับผม
ครูบาอาจารย์เพิ่นมาจั่งซี้มันบ่มีเรือนรับรองศาลารับรองพระจั่งซี้น่ะค่ะโอ๊ยหลังบักใหญ่ค่ะหลังนี้แฮ่งใหญ่คัก
ครับ อ๋อครับผม หลังนี้ เทิงใหญ่เทิงสูงครับ
ค่ะเทิงใหญ่เทิงสูงเป็นสองชั้นนะคะพระอาจารย์มื้อวานเพิ่นก็คุมเฮ็ดหมดมื้อเนาะค่ะ
ครับ อืม ครับผม
ยากนำฝนเนาะค่ะทางนอกเพิ่นก็เฮ็ดบันไดเรียบร้อยแต่ว่าทางในบ่ทันแล้วค่ะตีทั้งเทิงทั้งข้างล่างแล้วก็เหลือปูกระเบื้องอีกแล้วก็ใส่กระจกอีกจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ ครับผม
ไม้ก็บ่พอนี่ล่ะหลายอย่างค่ะแม่ครูไปเฮ็ดไปสร้างเนาะแล้วก็พร้อมกับองค์เจ้าย่าก็สิเฮ็ดถนนเข้าไป
อ๋อ ครับ ถนนก็จะ <coughs> ครับผม
รองบเฮ็ดถนนงวดนี้ล่ะปู่ เออรอปู่ให้งบทำถนนเด้อปู่เด้อ
ครับ
มันสิได้จักเมตรก็รอฟังวันที่16เนาะค่ะ
ครับผม
ว่าจากองค์เจ้าย่ามาหาหอปู่ตาสิจักเมตรจักให้ว่าเราก็สิได้กะเอาล่ะปู่ก็สิให้ลูกหลานกะเบิ่งนั่นล่ะ
ครับผม ครับ
ว่าสิตรงกับปู่ตาบ่เนาะค่ะหาเพิ่นห่าลางเทื่อเพิ่นก็ให้เป็นให้ว่าให้เป็นหยังก็ยิ้มให้ว่า
ครับผม
<laughs> เว้าบ่ออก <laughs>
<chuckles>
เพิ่นบ่เว้าตรงตรงหั้นแหม
ครับผม
ให้เป็นปัญหา <laughs> เออให้เป็นปัญหาให้ตีเอาฮ้วยมันคือเว้ายากแท้ปู่
ให้เป็นปัญหาครับ ครับ <chuckles>
<laughs> ให้เป็นปัญหาคันให้เป็นตัวคักคักปู่ว่ามันก็บ่เอา
ครับ <chuckles>
<laughs> คันเป็นปัญหามันก็ตีคัก
ครับ
แต่ว่าหั้นเอาเป็นตัวละโคโลเพิ่นบ่เอาติเพิ่นว่า
ครับ
อั่นแม่นแล้วปู่ให้ตรงหลายก็เลยไปตีปัญหาว่าสิว่า
<chuckles>
ตัวให้16 19บ่เอาติเลาว่า
ครับ <chuckles>
เลาเลย นี่ล่ะห่าทางเที่ยก็หยิบจับไว้เนาะค่ะมันก็บ่แน่นอนของหมู่นี้เลาก็บอกว่าวันที่ 16เนาะค่ะแม่ครูก็ขออวยพรให้
ครับผม ครับ
FC สายบุญเนาะค่ะพร้อมกับคุณแม่ยนเนาะค่ะหลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่
ครับผม
FC เพิ่นมีรายชื่อรายเสียงขึ้นให้หมดทุกคนเนาะค่ะ
ครับผม
ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะเด้อสาธุอยู่ดีมีแรงค่ะสาธุ
สาธุสาธุครับ ครับ สวัสดีครับแอดยิมกับสวัสดี FC ทุกทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องนะครับแอดยิมก็ได้นำครับบุญนะครับที่ FC รวมมานะครับขึ้นถวายปู่ให้แล้วเด้อครับเด้อครับที่ฝากมาทั้งช่องยิ้มครับก็ได้จดรายชื่อครับนำขึ้นถวายองค์ปู่ชีวขาวปู่ตาแล้วก็แม่ครูหอมหวนเฮาให้แล้วครับFC ที่ร่วมบุญมาครับก็ขอให้สุขๆมันๆ ลำๆรวยๆนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับบุญเนาะครับบุญผ้าป่าครับวันที่14นะครับเด้อ14ครับอยู่วัดสาสนุบลวรารามเนาะครับเนาะFC ท่านใดครับจะร่วมลงทานเนาะครับเฮ็ดโรงทาน หรือว่าจะไปร่วมผ้าป่าครับที่วัดสาสนุบลวรารามวันที่14ตอนเช้าครับผมแล้วก็วันที่15นะครับก็เป็นบุญผ้าป่า ครับเป็นบุญผ้าป่าอีกเนาะครับเนาะอยู่วัดป่าบ้านมืดครับตำบลสำเภาอำเภอเมืองเนาะครับ FC ท่านใดจะมาร่วมบุญ ครับก็ขอเชิญเชิญด้วยครับเด้อครับร่วมบุญกับแม่ครูหอมหวนเฮาครับกระจอมือไกลมือเข้ามาแล้วเนาะครับมีวันที่14แล้วก็วันที่15ครับFC คันสิเฮ็ดโรงทานครับก็แจ้งมาทางช่องแอดยิมก็ได้นะครับได้แอดยิมสิประสานงานครับ บอกแม่ครูให้นะครับเนาะครับเพราะว่าจะเป็นทางวัดสาสนุบลวราราม หรือว่าทางวัดป่าบ้านเมิดครับตำบลสำเภาอำเภอเมือง วัดป่าบ้านเมิดในวันที่15เนาะครับบืนไปเป็นผ้าป่าต่อกัน2มื้อ ครับ2มื้อซ้อนสำหรับมื้อนี้เนาะครับคุณชัดชัยครับถวายน้ำเนาะครับเพิ่นร่วมบุญมากับทางช่องแตงโมเพิ่นครับกับแอดแตงโมครับ ครับถวายพวงมาลัยแล้วก็ถวายครับโรงทานเนาะครับน้ำทานโรงทานน้ำเต้าหู้แล้วก็ ถวายร่วมสร้างกับแม่ครูหอมหวนเฮาเนาะครับเนาะครับก็สาธุสาธุปู่ได้ฝากบอกให้คุณชัดชัยเนาะครับถวายน้ำ19แพ็คก็ซั่น คัน19แพ็คมันน้อยก็ให้91แพ็คก็ซั่นนะ อันนี้ก็ปู่ให้แนวทางเนาะครับเนาะครับผมครับ ครับบ่นั้นก็19 16มันเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะครับเฮาก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เพื่อปู่ประทานโชคให้เนาะครับเนาะอันนี้ครับ19ทะเบียนรถบักเบนครับงวดนี้ปู่บอกว่ามาแท้แน่นอนประสันว่าเฮาก็พิจารณาเอา อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับตัวเลขตัวใดที่ปู่ให้มานะครับแม่ครูก็ได้บอกไปในคลิปแล้วนะครับเด้อครับก็มี90ครับแล้วก็97 98นะครับเนาะ19 19 16 17 70นะครับเป็นตัวเลขที่ปู่ให้แม่ครูไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับมักกะตามคันบ่มักกะผ่านเพราะว่าเบิ่งก็เป็นเพื่อแนวทาง เบิ่งเป็นแค่แนวทางเลยครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชม ครับผมสำหรับเหรียญเหรียญปู่ตา หรือว่าเหรียญปู่ตารุ่น 997นะครับเนาะยังเหลืออยู่ครับเด้อรุ่น เหรียญทองแดงทองแดงร่มดำนะครับพร้อมกับทองสีทองครับยังเหลือ FC ครับถ้าคันอยากได้สักการะบูชาครับกระทักมาทางช่องแอดยิมก็ได้นะครับหรือว่าน้องไอก็ได้หรือว่าแตงโมก็ได้นะครับเนาะครับ FC ท่านใดได้เบิ่งแล้วครับก็คอยสุขๆมันๆลำๆรวยๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ